เดวาเนเชอรัลคอมไทยระดับโลก
ครับก็หลังจากที่ผมติดตั้ง Quadro K600 แล้วนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเรามาดู GPU Z กันก่อนดีกว่านะครับ นี่ครับ ก็รายละเอียดของตัว เป็นรายละเอียดของตัวกราฟิกการ์ดนะครับ Quadro K600 นั่นเองนะครับ โดยใช้ชิป GK107 นะครับ เป็น Kepler นั่นเองครับ ก็คือ ซีรีส์ K ก็คือซีรีส์ของ Kepler นะครับ เป็นตัวใหม่ของทาง NVIDIA นะครับ ในส่วนของ Memory Type นะครับ DDR3 แล้วก็ในส่วนของ GPU Clock นะครับ 876 MHz GPU Temp นะครับ ห้องอุณหภูมิห้องตอนนี้อยู่ประมาณ 25 องศา อุณหภูมิของตัวการ์ดนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 50-51 องศานะครับ Fan speed 25% รอบพัดลม 1,740 รอบต่อนาทีนะครับ โอเค คร่าวๆครับ ตามนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการเซตนะครับ เปิด CUDA ซึ่งจริงๆผมก็เคยแนะนำไปแล้ว เรามาอธิบายกันใหม่ดีกว่า นะครับ ในการเซต CUDA ครับ เราไปที่ Drive C นะครับ โฟลเดอร์ของ Adobe นะครับ นะโปรแกรม Premiere Pro CS6 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราไล่ลงมานะครับที่ไฟล์ Notepad นะครับ ที่ชื่อไฟล์ว่า CUDA นะครับ อยู่ไหนว่า A B C C CUDA Support นี่ครับ ก็จะมี list นี่ list ทั้งหมดนะครับที่ support เรายังไม่มี K600 เราก็จัดการใส่มันลงไปซะ คือเราต้องพิมพ์เว้นวรรคตัวเล็กตัวใหญ่ให้ถูกต้องนะครับทำการเซฟครับ เรียบร้อย ปิด ปิดไป เปิดโปรแกรมครับ ครับ ก็เราเปิดโปรเจกต์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของ CUDA ก่อนนะครับ ว่ามันมีผลยังไงบ้าง นะครับ ผมจะลองใส่เอฟเฟกต์ลงไป สังเกตครับ มันจะขึ้นเส้นสีแดง ซึ่งหมายความว่าเราก็ต้องมานั่ง render นะครับ หากเราต้องการเช็คงานหรือตรวจสอบงาน ซึ่งแน่นอนว่ายิ่งถ้าเกิดมีการซ้อนเยอะๆ เกิดอาการหน่วงแน่นอนครับ ทีนี้เราทำการเปิด CUDA โดยไปที่มุมบนขวานะครับ โปรเจกต์ครับ แล้วก็เลือก Project Setting Project Setting General ครับ นี่ครับ บนสุดนะครับ จะสังเกตว่า จะมีให้เลือกนะครับ Mercury Playback นะฮะ CUDA หรือว่า Playback ผ่านซอฟต์แวร์อย่างเดียวนะครับ เราก็เลือก CUDA ซะ โอเค ก็เขาจะให้เลือกว่าเราจะ keep preview หรือว่า delete preview นะครับ ก็ delete ไปก็ได้นะฮะ นี่จะสังเกตว่าเป็นเส้นเหลืองหมดแล้ว นี่คือการทำงานของ CUDA นะครับ ผ่าน NVIDIA Quadro K600 ซึ่งถามว่า Quadro K600 กับ พวกกราฟิกการ์ดตระกูล ที่เป็น GTX CUDA ของเขาต่างกันยังไงนะครับ เบื้องต้นที่ผมใช้งานนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่า CUDA ของ 2 ตัวนี้นะครับ มีการทำงานที่แตกต่างกันนะครับ คือ ในการเข้าถึงข้อมูลหรือว่าในการช่วยการประมวลผลนะครับ ถึง CUDA จะเท่ากันหรือว่า CUDA Quadro อาจจะน้อยกว่า แต่การทำงานนะครับ มีประสิทธิภาพมากกว่านะครับ คือทำงานได้เต็มที่มากกว่านะครับ ตรงกับกลุ่มงานนะครับ ช่วยให้การทำงานเร็วขึ้นในเรื่องของการ render export ต่างๆ ซึ่งตอนนี้เราเปิด CUDA เรียบร้อย สามารถปรับ Effect ได้นะครับ นี่ครับ Play ปุ๊บ นะเราก็ยังปรับได้ไม่มีหน่วงนะครับ สมมุติเราซ้อนขึ้นไป ซ้อนขึ้นไป ปรับได้อีก ซ้อนไปอีก ทำการปรับวิดีโอนะครับ คือตอนนี้เรายัง play อยู่นะครับ ก็ทำการปรับไปได้เรื่อยๆนะ จะไม่มีการหน่วง เรามาเล่นสีเพื่อให้เห็นความแตกต่างกันนะครับ นี่ครับสังเกตนะครับ ว่าเรา play ไป เราก็ยังปรับได้ครับ ไม่กระตุกเลย นี่ ขอซ้อนอีกสักอันแล้วกัน เพื่อความสะใจนะ <laughs> เราเอาเยอะๆไว้ก่อน นี่ครับ เราก็ปรับไปเรื่อยๆ มันก็ยังทำงานได้ นะย่อขยายนี่ครับอ่ะลากให้ดูเลย ก็มันค่อนข้างมีประโยชน์นะครับสำหรับใครที่เอ้ยนั่งเช็คงานเราเอ้ยอยากจะปรับแต่งไปเรื่อยๆนะครับครับนี่ก็คือผลของ CUDA นะครับที่เราทำการเซตนะครับซึ่ง CUDA มากน้อยก็มีผลส่วนของตรงนี้นะครับ มี CUDA เยอะเราก็สามารถซ้อนกราฟิกได้เยอะขึ้น แล้วในส่วนของการ Export การ Render นะครับก็จะทำให้รวดเร็วขึ้น นะครับก็อันนี้ผมก็ซ้อนไประดับหนึ่งนะก็ถือว่าก็เยอะอยู่นะ เราก็ซ้อนไประดับหนึ่ง นะครับจะสังเกตว่า หากมันเกิน limit เกินความสามารถมาแล้วมันก็อาจจะเริ่มหน่วงๆมีหน่วงบ้างนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น K600 ก็เป็นตัวเริ่มต้นนะครับสำหรับผู้ที่ กำลังศึกษาหรือว่าอยากทดสอบการทำงานของ Nvidia Quadro นะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของ ประสิทธิภาพหรือการทำงานของมันว่ามันทำงานอยู่เท่าไหร่นะฮะ เราติดตั้งโปรแกรมไว้ นี่ครับ โอ้โห อันนี้คือชัดเจนนะ เดี๋ยวผมขอ ไว้ตรงไหน ตรงนี้ นี่ครับ คือตอนนี้ครับ เราใส่กราฟิกซ้อนวิดีโอไปกี่ track เนี่ย กี่ track ว่า 1 2 3 4 5 5 track นะครับ พร้อมกับใส่เอฟเฟกต์พวกแต่งสี ต่างๆนะครับ โดยเราก็ play ไปเรื่อยๆเนี่ยแหละ GPU นะครับ ตรงนี้ทำงานอยู่ที่ 80% ขึ้นไปนะครับ จนถึง 90 ก็ตรงนี้นะครับเป็นผลของ Nvidia Quadro นะครับ ต้องบอกว่าหากใช้ GTX นะครับที่ผมใช้คือถึงซ้อนกราฟิกเยอะ โอเคมันเปิด CUDA ได้ แต่ว่าการทำงานของ CUDA จะไม่ได้สูงขนาดนี้ อาจจะอยู่ที่ 40 50 หรือเต็มที่อาจจะ 70 นะครับ หากมีการซ้อนแบบหนักจริงๆ นะครับ แต่ตรงนี้ครับ CUDA จะสังเกตได้ชัดเจนเลยว่า มันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากกว่า อุณหภูมิอยู่ที่ 72 องศาก็ถือว่าโอเค ไม่สูง ไม่ต่ำเกินไปนะฮะ นะครับ โอเค ตรงนี้ก็เป็นนิดหน่อยนะครับ ส่วนของ Nvidia Quadro K600 อ่ะ เดี๋ยวหลายคนอาจจะบอกว่า เอ้ย แล้วสเปคมันแรงหรือเปล่าทำให้การทำงานมันลื่น เราก็ต้องขอบอกสเปคนิดนึงนะครับ เรามีหน้าสเปคอยู่ตรงนี้นะครับนี่รายละเอียดนะครับ ตอนนี้ CPU นะครับ ใช้งานเราย้อนกลับมา CPU ผมเป็น CPU เนี่ยเครื่องนี้เป็นเครื่อง No นะครับ ผมมาขอใช้งาน CPU เป็น i7 7 2700K นะครับ ก็เป็นตัวถามว่าตัวเก่าไหมก็ไม่เก่า แต่ก็ไม่ใหม่นะ <laughs> CPU ทำงานอยู่ที่ 20% นะครับ แรมกี่กิกครับ แรมกี่กิก
16 ครับ
แรมตัวนี้นะครับเป็น 16 กิกนะครับอยู่ตรงนี้นี่หว่าแรมใช้ไปประมาณ 5 กิกเนาะนี่ฮะสังเกตเรายัง play ไปเรื่อยๆนะครับเป็น i7 นะครับจริงๆก็เป็นมาตรฐานนะ แต่ถ้าเกิดใครทำงานแบบ Workstation จริงๆก็ใช้ Xeon เลยครับ คือถ้าเกิดคุณมีโปรเจกต์ที่หนักหน่วง หรือว่าคุ้มค่ากับการลงทุนนะก็ใช้ Xeon ดีกว่านะครับ โอเคครับ ก็เพื่อนๆคงได้เห็นรีวิวทั้งหมดนะครับของ Quadro K600 ตัวนี้ไปแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามชมนะครับ รายละเอียดของตัว Quadro K600 ตัวนี้ได้นะครับ ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ www.complete-tv.com นะครับ ซึ่งในคอลัมน์นั้นนะครับ ก็จะมีการทดสอบเปรียบเทียบความแรงนะครับ ในการใช้งาน 3D โปรแกรมนะครับ Spec View Perf นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่เอาไว้ทดสอบงานด้าน 3D โดยเฉพาะนะครับ เราจะมีการเปรียบเทียบระหว่าง K600 กับ Quadro 600 ธรรมดานะครับ ว่าแรงขึ้นมากแค่ไหนนะครับ ก็สามารถไปติดตามชมได้ครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมและทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ